สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับสถานีภาษาไทยกับครูกีต้าร์ค่ะ วันนี้มาสถานีแรกมาพบกับสถานีคำควบกล้ำค่ะ ให้ทายค่ะว่านี่คือภาพอะไร ใช่ค่ะ คือภาพกวางกวอางอกวาง ไม่อ่านว่ากลาง แล้วก็ไม่อ่านว่าวางกันนะคะเด็กๆ และคำว่ากวางเนี่ยแหละค่ะ คือคำควบกล้ำคำควบกล้ำนั้นไม่ยากนะคะ ลองมาเรียนรู้กันดูนะคะคำควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะ2ตัวเขียนเรียงติดกัน ซึ่งเวลาที่เราอ่านออกมานะคะ ก็ต้องอ่านกล้ำให้เป็นพยางค์เดียวกันค่ะคำควบกล้ำมี2ชนิด ได้แก่คำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ ชนิดแรกคำควบกล้ำแท้นะคะ คือคำที่ควบด้วยพยัญชนะตัวรอ ลอ และวอค่ะ เช่นคำว่ากล้วย คำว่ากล้วย หรือคำว่ากวาดค่ะ ส่วนต่อมาชนิดต่อมาคือคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะคำควบกล้ำไม่แท้ คือคำที่ควบด้วยพยัญชนะทอรอแต่ออกเสียงเป็นซอค่ะ เช่น สวด ทรง ซาม ไซค่ะ แล้วก็คำที่ควบด้วยรอ แต่ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเพียงแค่ตัวเดียว เช่นคำว่าจริง หรือคำว่า ใสค่ะ ไว้ครั้งหน้าเจอกันในสถานีถัดไปกับความรู้เรื่องมารยาทในการพูดนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันในครั้งหน้าค่ะ